ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่ไปต่อ แม่แตงโมถอนฟ้องคดีฆาตกรรมแล้ว แม่แตงโมถอนฟ้องคดีฆาตกรรมก๊วนเรือสปีดโบ๊ทแล้ว วันที่ 7 มิถุนายน 2565 มีรายงานว่านางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมได้ยื่นถอนฟ้องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ ในความผิดอาญารวม 8 มาตราในคดีฆาตกรรม โดยนางพนิดาได้ยื่นถอนคำฟ้องตรง ออกจากศาลจังหวัดนนทบุรีแล้ว และศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้แล้วเช่นกัน ขณะที่นายอัจฉริยะยอมรับว่าแม่ของแตงโมไปยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตกรรมที่ศาลแล้ว จากนี้ไปก็ถือว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมระบุที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วในส่วนของคดีแตงโม ซึ่งจากนี้ไปก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นๆต่อไป ขอบคุณข้อมูล สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ